ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงเส้นผมและก็หนังศีรษะของเรามาบอกนะคะ ว่าพลอยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน ผมพลอยถึงดูแข็งแรงไม่ขาดหลุดร่วงง่ายนะคะ นี่เลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ ภิญญดานะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้จะเรียกว่า แฮร์โทนิค นะคะ แฮร์โทนิค ตัวนี้นะคะ เป็นสเปรย์ฉีดบำรุงหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะคะ ที่สกัดมาจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ อาทิเช่น บอระเพ็ด ขิง ใบบัวบก แล้วก็ฟ้าทะลายโจรนะคะ ไม่มีสารเคมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ หน้าตาผลิตภัณฑ์จะเป็นแบบนี้นะคะ เจ้า แฮร์โทนิค ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่อง ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ลด การขาดง่ายของเส้นผมนะคะ เช่นเวลาเราสระผมหรือว่าเราหวีผมนะคะ ผมก็จะไม่ขาดหลุดร่วงง่าย ถ้าเราใช้ แฮร์โทนิค ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ผมที่จะขึ้นใหม่ของเรานะคะ แข็งแรง มีน้ำหนักไม่ขาดง่ายด้วยนะคะ เจ้า แฮร์โทนิค ตัวนี้นะคะ เราใช้เพียงแค่วันละสองครั้งนะคะ ก็คือตอนเช้านะคะ แล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนนะคะ ใช้วันละสองครั้ง ฉีดแค่วันละสองครั้งนะคะ ก็ใช้เป็นประจำทุกวันก็เห็นผลนะคะ เพราะว่าพลอยใช้ตัวนี้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าโอเคนะ เพราะว่าผมพลอยอ่ะ พลอยเป็นคนที่ผมขาดง่าย พอมาใช้ แฮร์โทนิค ตัวนี้นะคะ ผมพลอยดีขึ้นมากเลย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยหลุดร่วงแล้ว ไม่ค่อยขาดแล้วด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจ แฮร์โทนิค ตัวนี้นะคะ ติดต่อได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้ง contact ของพี่คนขายไว้ให้นะคะ